เคล็ดลับการทำให้ตับไม่คาวคลิปนี้มีคำตอบครับ หลายคนชอบกินตับหมูครับ แต่ไม่ชอบกลิ่นคาวของตับหมู วันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูง่ายๆครับ ตับคั่วพริกกระเทียม และสูตรเคล็ดลับการทำให้ตับหมูไม่คาวคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ อันดับแรกก็ต้องเตรียมตับแล้วก็พริกกระเทียม และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งมันนั่นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนั่นแหละครับ ทำไปด้วยจิบไปด้วยดูวิวทุ่งนาไปด้วยชื่นใจมากเลยครับเพื่อนๆ เมื่อผมก่อไฟเสร็จแล้วผมก็จะมาหั่นตับแต่พอดีคำประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
หัวใจพี่มันจมปลักเพราะว่ารัก แล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง
เมื่อเราหั่นตับเสร็จแล้วก็เอาแป้งมันลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการขยำขยำครับ เมื่อขยำได้ที่แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ เมื่อขยำเสร็จแล้วก็แช่พักไว้นั่นแหละครับ นี่แหละครับแป้งมันที่ทำไม่ให้ตับไม่คาว แต่ก็ยังไม่เสร็จครับ ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งครับที่ทำให้ตับไม่คาวชัวร์แบบ 100% แน่นอนครับ ในส่วนของพริกกระเทียมก็ตำหยาบๆนั่นแหละครับ แล้วเอากระเทียมไปเจียวให้เหลืองๆเลยครับเพื่อนๆ
สวยแรงน้องเฮ้อ น้องซ่าน้องนัด ชอบน้องจริงเว้อ น้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปลักเพราะว่ารัก แล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง
เมื่อเจียวกระเทียมจนเหลืองเลย เจียวกระเทียมจนเหลืองแล้วก็เอาตับไปล้างน้ำแบบนี้ครับเพื่อนๆ ล้างเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเทน้ำลงไปใส่เกลือเพียงเล็กน้อยครับ ประมาณหยิบมือหนึ่งครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็เอาตับไปลวกสัก 2-3 นาทีครับเพื่อนๆ ตับก็จะหายคาวแบบ 100% แล้วครับตอนนี้ เมื่อลวกเสร็จแล้วก็มาตักพักไว้ก่อนครับ ให้ตับเย็นๆก่อนครับ ให้สะเด็ดน้ำก่อนเนาะ เมื่อตับสะเด็ดน้ำเราก็เอาน้ำมันเทลงไปแล้วก็เอาตับไปผัดแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยครับ วันนี้ผมใส่ซอสหอย ใส่ซอสหอย ใส่ซอสหอย น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ซอสปรุงรสแต่เพียงเล็กน้อยครับ เช่นซอสหอยก็ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำก็ประมาณ 1 ถ้วยเล็ก เสร็จแล้วก็มาชิมดูครับว่าสุกหรือยัง แต่จริงๆตับสุกแล้วตั้งแต่ลวกแล้วนะครับ เมื่อรสชาติได้ที่แล้วเราก็นี่แหละครับ ใส่พริกที่เราโขลกลงไปแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่เราเจียวครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าเมนูนี้ง่ายไหมครับ ถ้าง่ายก็ลองเอาไปทำดูครับ สำหรับคนที่สายชอบกินตับ แต่ใครที่ชอบทำเมนูตับแล้วมีวิธีที่ทำให้ตับคาวก็สามารถแชร์ความรู้กันได้ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็อย่าลืมบักสองซาวครับ เปิดตุ่มรับรสก่อนครับ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีครับ ไมค์ตัวนี้ไม่ค่อยคือ เสียงมันก้องมันสะท้อน ผมก็จะจวดแบบพากย์ไป